ครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ผมเคยมา ทำภารกิจ ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทำไมครั้งนี้ถึงมาซ้ำ นะครับ รู้สึกว่าจะมาทำ หลายเดือนแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้ สังเกตนะครับจะเป็นป่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จะเป็นป่า แต่ทำไมนะครับ ไม่มีใคร เข้ามา บริเวณสถานที่ป่าแถวเนี้ย สักคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆก่อนนะครับว่า ทำไมผมต้องมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ย มันติด เหมือนยังติดอยู่ในใจอยู่นะครับว่า ต้องมานะครับยังไงต้องมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆก่อนนะครับไป ก่อนจะไปป้องกันโควิดด้วยนะครับ ไปครับ รอบๆนะครับจำได้ไหมครับ เคยมาหนึ่งครั้งนะครับ เคยมาหนึ่งครั้ง ครั้งนั้นนะครับ เหมือนว่ายังติดใจอะไรอยู่สักอย่างนะครับ แถวนี้ นะครับอุ๊ย เฮ้ย ตรงนั้นแหละครับนะฮะ อาจจะเป็นเพราะลมนะครับหรือ อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ตรงนั้นแหละครับนะฮะ ที่ผมติดใจนะครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับแต่ผมจะมาดูว่าที่ผมคิดไว้นั้น นะครับ มีจริงหรือนะครับ สองทางด้วยเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ไว้ใจนะครับเผื่อจะมีพวก สัตว์เลื้อยคลานพวกงูนะครับ ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับ พี่ครับ ขออนุญาตส่องนะพี่นะ ไม่เห็น นะครับ ตรงนี้นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับมีน้ำอยู่ ความวังเวงความมืดความอะไรนี่มันทำให้น่ากลัวจริงๆอ่ะเฮ้ย ไอ้วิกผมกูเองเฮ้ย ตกใจวิกผมตัวเองอีกบ้าเอ้ย ตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นนะฮะ มีป้ายชื่อนะครับ คลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วนะครับว่า มีพี่อยู่ท่านหนึ่งนะครับเขา ได้เสียชีวิตแล้วก็มีเจตนาที่จะ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่นะครับ ไม่รู้พี่เขา ผูกฝังอะไรกับสถานที่ตรงนี้ไม่ทราบนะครับ เนี่ยฮะแกขอมาอยู่ ที่บริเวณนี้นะครับ โดยมีอัฐินะฮะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอัฐินะฮะ เราจะอยู่ตรงนี้กันนะครับ พอตรงนู้นมันที่มันแคบนะครับเราเอาตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้ลานโล่งๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่า เห็นไหมครับ อาจจะเป็นลมก็ได้นะครับ ผมมาดีนะพี่นะผมไม่ได้มาทำอะไรนะครับ ทุกครั้งที่มาตรงนี้ลมก็พัดนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ได้ละ นะครับ เอามานะครับ ดูเอาครับนะฮะ พี่อาจจะเห็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมมองไม่เห็นหรอกผมมองกล้อง ถ้าได้ยินเสียงอะไรผมจะบอกนะครับ เสียงลมนะครับ โอ้ย โอ้กูตกใจหมดบ้าเอ้ย เฮ้ยอ่ะไม่มีอะไรนะครับ ผมส่องไปดู นึกว่าก้อนเมฆ เห็นไหมเป็นใบไม้อ่ะนะครับ เดี๋ยวเป็นมุมเปลี่ยนมุม ตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้บ้าง ลมโชยๆนะครับ ผมก็มองไม่เห็นหรอกตอนนี้เพราะว่าไฟฉาย กับไฟกล้องมันส่องตานะครับ เอาแล้วนะครับ เราไม่ได้มาลบหลู่พี่เขานะครับแต่เราอยากรู้นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมได้ยินเสียงเนี่ยฮะ เดินอยู่ตรงนี้นะครับ เดินอยู่บริเวณนี้แต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียง อะไรตกลงมาเยอะแยะหมดนะครับ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ว่ะ ไปไกลๆเลยนะครับ พี่แกคงไม่ว่าหรอกนะครับ เรามาดีนะฮะ เนี่ยครับ เรามาดี พี่แกคงไม่ทำอะไรเราหรอกนะครับ อ่ะนะครับ ของแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ อาจจะได้ยินได้กลิ่นหรือ บางท่านอาจจะสัมผัสอะไรได้ที่แตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็เชื่อว่าผีวิญญาณมีจริงนะครับ บางคนก็ หาว่าเป็นเรื่องงมงายนะครับ มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไฟฉายผมมันไม่โล่งอะครับ ผมก็ไม่ต้องการโล่งๆนะครับ ผมต้องการไฟฉายแบบเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้กล้องมัวนะครับ กล้องมัว เดี๋ยว โอเคนะครับ นะครับ อันไหนถ้าเราไม่เชื่อ เราก็อย่าไปลบหลู่นะครับ ผมกลับแล้วนะพี่นะ ขอพี่ไปสู่สุคตินะครับพี่ นะครับ บางคนก็ เห็นนะครับ ว่าอย่างงุ้นอย่างนั้นนะครับ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ขอให้เรามา สองอย่างนะครับ เกิดแล้วก็ตายนะครับ หนีไม่พ้นนะครับ ต้นไม้อะไรไม่รู้ สูงใหญ่จังเลยเนี่ย ต้นผึ้งบ่ไม่รู้นะครับต้นนี้นะฮะ ความดีครับ คงทนครับทำไว้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากมาพิสูจน์นะครับว่า สิ่งที่ผมคิดไว้นั้นนะ เอ๊ะมีจริงหรือนะครับ เพราะเรามองไม่เห็นนะครับ ใช้พิจารณญาณอย่างเดียวเลยนะครับ ในการชมนะครับ ถ้าใครเชื่อ ผมว่ามีบางคนเชื่อนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อ ก็ลองนะครับ ลองพิสูจน์ดูด้วยตัวเองนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะตอนก่อนไม่เชื่อนะครับ เรื่องอย่างนี้นะครับ ผมเป็นคนกลัวผีนะครับ ชื่อช่องผมถึงชื่อว่าช่องโคตรกลัวผีนะครับ แต่พอได้ลงมา ทำภารกิจนะครับ มันก็ถึงได้รู้ว่า สิ่งแบบนี้นะครับ ผมเชื่อนะครับ 100% ว่ามีจริงนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวปีใหม่นี้นะครับ อาจจะมีคลิปเด็ดๆนะครับ ไม่ใช่โคโยตี้นะมีคลิปเด็ดๆนะครับ ที่จะตอบแทนพวกพี่ๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ อาจจะสนุกเฮฮานะครับ คลิปปีใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอพี่ๆทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีครับ ร่ำรวยทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ใส่แมสด้วยนะครับ ป้องกันโควิด -19 บ๊ายบาย